ไปแล้ว แต่นี้ไม่จังเลย
มึงดูช่องนี้วะ เหี้ยแม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยเหี้ย
นี่อะไรวะ โอ้ ช่วงนี้ใครจะไปดูวะ
ท้อว่ะท้อไม่น่าดีเลย
โอ้ อะไรแม่งใครอยู่ช่วงนี้
อะไรวะ เฮ้ย
เราอะไรมาเฮ้ย
อะไรของมันวะ
เฮียมันเอาถุงอะไรมาวะน่ะ
อย่างวะไปดูป่ะ
เอามาไปดูปะไปดู
เห็นเมื่อกี้ เนี่ยเดินผ่านแล้วนั่งเนี่ยแม่งเอาถุงปุ๋ยไปเลยเว้ย
ไม่ใช่เหรอวะ
ทำไมวะ มันเอาขี้วัวมาโรงเรียนเหรอวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปุ๋ยใส่อะไรวะ
เฮ้ยปุ๋ยมาทำอะไรอ่ะ อะไรเงี้ย
เฮ้ยขอดูหน่อยได้ไหมขอดูหน่อยขอได้ไหม ไอ้มันคืออะไรล่ะ
ทำไมอ่ะ
คืออะไรล่ะ
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยขวดน้ำ เอามาทำไมอ่ะ
เฮ้ยพวกนายใจเย็นดิ เอามา
ไหนไม่กินไหม
มันใกล้เย็นแล้วเว้ย เดี๋ยว
นี่ ของมึง เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวใครบอก
ไปดีกว่าเว้ย เฮ้ย
ใหญ่เดี๋ยวเอา
อะไรวะ
อะไรวะ
เอามาทำไมวะไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โหเสียวอ่ะ
อะไรก็ สงสารหน้า
มึงว่าแม่งคาบนี้เรียนไม่รู้เรื่องเลยวะหิวข้าวแล้ววะ
จะไปรู้ที่อะไรล่ะเฮ้ยมึงจำตอนเช้าได้ปะไอ้คนตอนเช้านี่มันถือถุงปุ๋ยอ่ะ
ที่กูไปแย่งถุงปุ๋ยมานะ
แต่ว่า
ยังอยู่บอกว่ามึงกำลังข้าวเปล่า
เฮ้ยแต่ว่าเมื่อเช้ามึงก็แกล้งมันเกินไปบอกว่า มันแค่เก็บมันแก้วถุงปุ๋ยมาเองนะเว้ย
มึงหัดเป็นคนดีตั้งแต่ตอนไหน
เฮ้ยแต่ว่ามันก็เกินไปบอกว่า
มันไม่เกินหรอกเว้ย
แค่
มึงดูลักษณะมึงก็รู้แล้ว
เฮ้ยแต่ว่ามันอาจจะเป็นอย่าดูคนที่ภายนอกหรือว่าแบบมันอาจจะเป็นผ้าคีภูเขาทองอะไรอย่างงี้ก็ได้นี่หว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่กูดูยังไงก็รู้เมื่อกี้กูขอทองอะไร กางเกงมันยังไม่ดีเลย
ก็เกมมันถึงขาด
เออไม่ไม่ไม่หิวข้าวแล้วป่ะ
พูดแล้วกินข้าวไม่ลงเลยเนี่ย
หิวแล้วป่ะไอ้สัส
อะไรของมันวะเยอะเปิดน้ำมันเลยวะ
เสื้อมันซักตัว
แต่ว่าไม่แน่มันอาจจะแบบ
ไงวะ
เออ
วันนี้อารมณ์ดีเว้ย
เฮ้ยอารมณ์ดีอะไรวะ อย่าบอกว่าอารมณ์ดีที่ได้แกล้งมันอ่ะ
อะไรของมึง
โอ้
อารมณ์ดีทุกวันนะครับ
เออ เอ๊ะ
ยูทูบดีกว่า
เดี๋ยวนะ จับ
อะไร
อะไรในกระเป๋าอ่ะ เป็นเส้น
พกขวดน้ำมาโรงเรียนอีกเหรอวะ
ไม่ใช่เว้ย
เฮ้ย
ไม่มีอะไรหรอก เรื่องของราคา อาจจะแพงหน่อยนะ
อ๋อ
เฮ้ย
นึกว่า
ดูไม่ได้เหรอ
นึกว่านั่นเอาขวดมา
อยากดู
ไม่ได้
มันแพงนะเว้ย
ไม่ได้
ถ้าทำพังรับผิดชอบนะ
อยู่ในมือมึงอ่ะกูไม่ได้ทำพัง
จะเอาหรือเปล่าจะดูไหมถ้า
มันก็เปิดให้ดูไงไม่อยากทำพังไม่อยากเสียตังค์
ให้ดูดีกว่า
เฮ้ยแต่ว่า พูดไปพูดมาแล้วมันก็ยังไงยังไงอยู่ขอดูได้เปล่าวะ
เผื่อฟังขวดน้ำอะไรเงี้ย
เอาเลยอ่ะเราค่อยจับนะเว้ย
เฮ้ยแต่ว่า
มันแพงนะมัน
คืออะไรวะ
มันจะเป็นอะไรวะ
อย่าดีอย่าดี
เฮ้ยนี่ออกมาดิออกมาดิอม
เย้ใครซื้อให้วะ
ก็ถอดเองอยู่วะ มีเงินนี่หว่าโอ้ก็ต้องซื้อบ้างดิ
ใครซื้อให้มึงก็ถามเฉย
นี่ก็ซื้อเองนี่แหละก็มีเงินไงแล้วกูเอาให้ดูแล้วกันเป็นขวัญตานะ
เฮ้ยขนาดนั้นเชียวเหรอวะ
คืออะไรวะ
เดี๋ยวพ่อแม่กูก็ซื้อให้เฮีย
อุ้ยอุ้ยเชี่ยของจริงแล้ววะเนี่ย
แพ้ป่าวะกัดได้ดูหน่อย
แค่นี้แค่นี้
กล้าใส่โชว์เปล่ามึงกล้าใส่โชว์เปล่า
ดูอะไรล่ะแพง
โอ้ย
โอ้
แพงแค่นี้
เดี๋ยววะ
พอแล้วพอแล้ว
ไม่กลัวโดนปล้นเหรอ
ไม่กลัวใครจะมากล้าปล้นกู
เฮ้ยแต่ว่ามันก็น่ากลัวนะเว้ยเจ้ามึงพกเอาของอะไรอย่างงี้มาโรงเรียนอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ในโรงเรียนอ่ะกูใหญ่สุด
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่มีใครกล้าเห็นกูหรอก
โอ้
พวกนี้ไม่ค่อยลงคลิปเลย ตายหรือเปล่าตรงนี้
กี่ปีแล้ว
ได้ข่าวว่า เจ้าของกันอกหักไปก็เลย
ปีแล้วเว้ย
เพื่อนมันก็แบบดูเอ๋อนะ
อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยช่องกระจอกวิ่งดูอยู่เหรอ
เฮ้ย
ไม่น่าดูนะไม่ดีกว่า
อ๋อ นี่มีไปทักมันเลยไม่ดู
ฟังเพลงดีวะ
ว่าแต่ไอ้ช่องเมื่อกี้หน้ามันคล้ายๆคนเก็บขวดเมื่อกี้เลย
จริงเหรอ
เออ
ไม่ใช่ไม่มีทาง มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะคนเก็บขวด
เพื่อนมันก็
อาจจะเคยทำก็ได้นะ
อะไรวะ เก็บขวดนั่นไง
คุณขยะเหรอ
ไอ้ขวดด้วยว่ะ
เฮ้ยเขาอาจจะแบบ
ขยะโรงเรียนเลยนะเว้ยขวดน้ำนะ
ของโรงเรียน
เขาอาจจะเอาขยะทิ้งโรงเรียนก็ได้ว่าเฮ้ยนาย
ขยะอะไรมันเก็บขึ้นนะอะไรนะใส่ถุงปุ๋ย
เอาเฮ้ยก็มองมาในทางที่ดีไงดี
ดูดิ
ดูมันดิไม่ได้
อะไรเดินไปไหน
ไอ้ขวดเอ้ย
ปุ๋ย
มันอาจจะไปเก็บขยะไปทิ้งก็ได้ว่ะ อะไรอ่ะ
มีเงินกินข้าวเปล่าวะ
นี่
เนี่ย มีใช้เปล่า เดี๋ยวมึงหาขวดน้ำมากินที่โรงเรียน
เฮ้ยนายใจเย็นเลย
เออมึงเนี่ย
ไอ้ขวดข้าวกินยังไม่มีเลย
เฮ้ยกูว่า กลับบ้านกันดีกว่าเว้ย
ถึงแล้วถึงแล้ว
เออเดี๋ยวพวกมึงกลับไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวไปส่งโอมก่อนเว้ย
เก๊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 
อยู่ทางนู้น
ได้เท่าไหร่แล้ววะขวดวันนี้น่าจะขายกินข้าวพรุ่งนี้ได้
บ้านเลย เอาไว้ดี
อย่าไปทางเปี่ยวเลย
เสื้อน็อตสวยว่ะ มีอะไรไหม
พี่ครับเดี๋ยวก่อน อะไรของพี่เนี่ยโอ้พี่เดี๋ยวนะ
ล็อกดิ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวอะไรของพี่เนี่ย
เฮ้ยข้างในมันมีอะไรไม่รู้อ่ะ เฮ้ย
อย่ายุ่งน้องเย็นดิน้องอยู่นี่น้องเดี๋ยวพี่ โอ้พี่
อะไรอ่ะน้อง
นี่อย่าทำอะไรผมเลยอย่า
เฮ้ยทองเหรอน้องเฮ้ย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 
เดี๋ยวไว้
เฮ้ยเดี๋ยว มาจากไหนวะ เชี่ย
กลับบ้านเลยแล้ว มึงมาอย่างไรเนี่ย
มันจะขายขวดดิเพิ่งขายขวดกลับมา เป็นไงบ้างวะเจ็บเปล่า
ไม่เป็นไรเพื่อน
เออเดี๋ยวกูจะกลับบ้านก่อนนะเว้ย ไงบ้างรถมึง
แล้วมึงมีรถกลับไหมเนี่ยไกลนะเว้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรใกล้ๆเองบ้านแค่นี้
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวกูส่งก็ได้
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปเจอกัน
มีเงินกินข้าวเปล่าวะ เนี่ย มีใช้เปล่า เดี๋ยวมึงห่อขวดน้ำมากินที่โรงเรียน
แฟนใจเย็นนะเฮ้ย
เฮ้ยมึงเอาอะไรมา
เอาของ
ขวดปะเนี่ย ขวดน้ำปะเนี่ย
เอามาทำไมเนี่ย
มันลืมขวดมันก็ดีเหมือนกันนะเว้ย มันได้เงินนะมันขายได้เงินนะเว้ย
มาทำไมมาเวนี้วะ
มึงเมาอะไรปะเนี่ย
ไม่ได้เมา ไม่ใช่คนแบบนั้น
จะบอกเก็บนะจะเก็บขวดขายมันนะ
ก็ไม่ได้เชิงเก็บหรอก
ใครว่าไอ้เหี้ย
ตั้งตัวนี้ดีกว่า
ขับรถไปส่งบ้าน
นี่ มาทำไมสรุปว่ามาทำไม มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็แค่ของเล็กๆน้อยๆเอง
ของอีกวะเนี่ย
ไม่ใช่
ขวดน้ำชัวร์
ขวดน้ำ
จี้มาเนี่ย เฮ้ย เหี้ยดอดออดดังแล้วอ่ะ
ไม่โดนแล้วครับเนี่ยอาจารย์ดุ
อ๋อ
ไปเลย
มาลุก
เพื่อน รออะไรพวกมึงไปกันก่อนเลยกูมีธุระนิดนึงว่ะ
ธุระอะไรวะเอาขวดไปขายเหรอ
เปล่าเว้ย มีเรื่องนิดหน่อยไปกันก่อนเลยเดี๋ยวตามไป
รีบมานะ
รีบมาแล้วกัน
ยังเลยทองเหรอน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไงบ้างวะเจ็บเปล่า
ทำอะไรเพื่อน
เดี๋ยวกูจะกลับบ้านก่อนนะเว้ยไปเจอกัน
เฮ้ยนูม มานี่หน่อยสิ
ว่าไงเจ๊ยบ
วันนี้เป็นไงบ้างวะวันนี้ไม่ได้เอาขวดมาขายหรอวะ
วันนี้รีบมาแต่เช้าไม่ได้เอาขวดมาเลย
อ๋อ เออเอา แล้วทำไมกางเกงดูไม่ค่อยได้เลยวะ โอ้ยมาดูกางเกงหน่อยดิโอ้โหดูไม่ได้เลยวะผ้าคีริ้วหรืออะไรวะเนี่ย
ไม่มีอะไรพี่
มันก็ชัดเลยว่ะ
เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วกูกางเกงไหนใส่
นี่มีอะไรให้มึง ของฝาก เมื่อวานของมึงเว้ย เป็นไงล่ะ
เฮ้ยกูใส่ไซส์นี้ไม่ได้ หยอกเล่นใส่ได้อยู่ไซส์เดียวกันเลย
กู
ขอบคุณมาก
เกือบวิ่งแล้วนะเมื่อกี้
แต่นี่
โอ้ เดี๋ยวไปเปลี่ยนก็ได้ ที่เปลี่ยนอยู่
โอเค งั้น ขอบคุณมากเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนก่อนแล้วกันดูมันใส่ไปต่อไม่ได้ละ
เออโอเคเพื่อน
รอก่อนนะ
เดี๋ยวเจอกันที่ห้องนะเว้ยเดี๋ยวกูรอ ก็ได้
โอเคโอเค
เดี๋ยวนั่งรอที่นี่ ซะแรงเลย
พี่ขอบคุณมากว่ะแจ๊บ
เท่เลยว่ะ
เสียงโคตรดีเลย
โอเคดีแล้วแหละดีแล้ว
เฮ้ย ว่าแต่ อันนี้คืออะไรอ่ะ
iPad มั้ง ลองไหมล่ะ
เฮ้ย
ลองเล่นไหม
จะเล่นได้เหรอเราไม่มีเงินรับผิดชอบไง
ได้เดี๋ยวเล่นไปเลยเดี๋ยว ที่บ้านเยอะ
เหรอ
4-5 เครื่องอ่ะ
อืม เฮ้ยแล้วมันเล่นไงอ่ะ
นี่ คลิปวิดีโอ YouTube รู้จักไหมเนี่ย
อ่า
เลือกเลยอยากดูอะไรเลือก
เหรอ
ได้เลือกได้
นี่เราอยากดูเนี่ย
เข้าไปดู
เฮ้ย เท่จังเลยบ้านเราไม่มีอ่ะ เฮ้ยแจ๊บ ถ้าเราขอไปไว้บ้านได้ไหมวะเครื่องเนี้ย
ก็น่าจะให้ยืมได้อยู่นะแต่ขอไม่ได้หรอกให้ยืมได้เดี๋ยว
เหรอ
พรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวมาที่บ้าน
แล้วไหนบ้านนายมีเยอะปะ
ก็มีเยอะก็วันนี้เอามาเครื่องเดียวไงก็เดี๋ยววันนี้ใช้เครื่องนี้อันนี้ไปก่อน
โอเค
ปลาหลดมีสองหัวไหมนาย
เฮ้ยบ้านเรามีสาม
อ๋อเหรอ ที่นี่ว่าปลาหลดมีสองหัววันนั้นเราไปเจอหัวเดียวเอง
เฮ้ยแจ๊บ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะพี่เจ็บเยี่ยวอ่ะ
เออไปเลยไปเลย
ฝากด้วยนะ
อยู่ที่นี่แหละ
เฮ้ย ทำไมมึงไม่ขึ้นเรียนวะ
พอดีว่า
อาจารย์ถามหาอยู่นั่น
เพลินไปหน่อยวะ เลยไม่ได้ขึ้น แล้วพวกมึงจะไปไหนเนี่ย
จะไปห้องน้ำเหรอไปปะ ไปปะ
เดี๋ยวกูตามไปแล้วกันไปก่อนเลยไหม
โอเคโอเค
เดี๋ยวเก็บของก่อน
เดี๋ยวไปเรียนนะเฮ้ย เฮ้ยใครวะคุณไอ้ขวด
อ่า
อะไรเนี่ยเอาขวดมาไหมเนี่ยดูดิเฮ้ย
เฮ้ยนี่ กางเกงใหม่ว่ะโอ้
เฮ้ยเก่งไหมวะ ขาดเลยเอาอีกรอบไหม นั่งขาดอีกรอบไหม
ไปไหนไม่ได้
ไปไหน
เฮ้ย
ไหนอะ เขา
ไปด้วย
มึงไปไหน ดูโซ่
เฮ้ย
ไปไหนเนี่ย
ไปด้วย
ก่อนไปเนี่ย
ไปด้วย
มีใครมาช่วยมึงเหรอ
ไหนเนี่ย
เดี๋ยวมึงไม่เล่นกัน
เฮ้ย
เฮ้ยแจ๊บนี่ขวดอ่ะ
ไม่ ผมขอแล้วเว้ย
มึงขัด มึงเมาอะไรเนี่ย
ไม่ได้เมา อันเนี้ยเพื่อนกูเอง
เมื่อวานมันยังแกล้งอยู่เลย
ไม่ตอนนี้เป็นเพื่อนกูแล้วเว้ย
เยี่ยมอะไรเนี่ยมึงไปเจออะไรมาเมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานนี่กูโดนโจรปล้น แล้วมันก็มาช่วยกูเว้ยกูเป็นคนเอามาให้มันเอง
ฮะ
เอาให้มันเกงไหนให้มันเหรอ
ถึงดูจะไม่รวยหรือเป็นยังไงในสายตาพวกมึงนะแต่เขาเป็นคนจิตใจดี พวกมึงอ่ะควรเป็นเพื่อนของเขาได้นะ
มึงเป็นเพื่อนไอ้ขวดนะ คิดไงวะ
ตีดีเหรอ
จิตใจมันดีกว่าสองพวกมึงสองคนอีก พวกมึงไม่รู้อะไรเลย เนี่ยต่อจากนี้ก็ไปเป็นเพื่อนมันดีๆซะ
เรายอมรับมันเลยนะ
ก็ เพื่อนกันอยู่แล้ว
แกล้งอยู่แล้ว
กูเห็นมึงเป็นเพื่อนสนิทกูจะเชื่อมึงก็ได้นะ
ก็มึงสองคนก็ขอโทษเขาซะ
ขอโทษด้วยเพื่อน กูขอโทษนะไม่ได้แกล้งแกล้งเลยขอโทษ
คุยกับเพื่อนสนิท
ไปก็เอานี้เลี้ยงข้าวเองเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาดี เดี๋ยวเลี้ยงมาเลย
เลี้ยงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไม่รู้ว่ามีอะไรขายที่นู่นน่ะเดี๋ยวรอให้ผมก่อนเดี๋ยวไปเลี้ยง
ไปแล้ว
อยู่ห้อง
เฮ้ย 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 รอกูด้วยเฮ้ย
ตัวมัน เมื่อวานมันมาช่วยกู โดนบุญ
โอเคโอเคว่ะเฮ้ยง่ายนะ
เดี๋ยวถ้ากูมาปุ๊บ กูมาสอนเนี้ยปุ๊บ
หนึ่ง action